สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ตั้มดำอ่าที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับขณะนี้นะครับหลวงตาท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ หลังจากที่ อ่าพักเท้าช่วงเช้านะครับ
จับน้ำครับย้ายจับน้ำยกครับจับน้ำยกกันนะ ประชาสัมพันธ์รอเลยนะครับ ข้างหน้านะครับพอท่านมาให้ยกน้ำขึ้นนะครับ
อ่ะ
นมขอนม
เนน เนนน้อยวสอง
ดูคนนะครับรถจะออกนะอย่าเพิ่งเดินแทรกมานะรถจะเหยียบนะ
อ่ารับชมกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ขณะนี้หลวงตาท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ
น้ำส่วนหนึ่งแกะเป็นน้ำมนต์นะคะ น้ำส่วนหนึ่งเอาไปเก็บไปเป็นน้ำมนต์นะคะพวงมาลัยเก็บไปบูชาเลยค่ะ อันนี้ถวายใช่ไหมคะ น้ำแกะเลยค่ะ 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 อันนี้ถวายใช่ไหมคะ แกะเลยค่ะ น้ำแกะเลย
ครับ ครับผมพี่คนป่วยนะ อ่ะนี่คนนี้นะครับอ่ะ
นั่งอยู่นี่ใช่ไหมเก้าอี้ใช่ไหม
ครับผม คนนี้แหละครับ
จ้า
อ่ะมีพี่
อันนี้หลวงตาถวายคืนนะคะ
พี่อาสานะครับ ท่านได้รับ ท่านได้นำนมนำน้ำให้ ผู้ป่วยคนท้องคนชราเด็กๆผู้พิการนะครับ
วางเลยค่ะ ไม่เนียนหน่อยเห็นไหม จ้าอันนี้ถวายใช่ไหมคะ วางเลยค่ะวางเลยค่ะเก็บไปเป็นน้ำมนต์นะคะ
อ่า เนนน้อย เนนน้อยเนนพามครับ พี่น้องบอกว่า มีโยมที่หนองปลาหมอ ตอนนี้ดูสามเณรพามอยู่ เนนเนนเนนรู้ไหม ที่หนองปลาหมอไหม
วัดเนนอยู่นั่นไง
วัดเนนอ๋อวัดเนนอยู่นั่นโอ้ครับผมฝากบอก พี่น้องบอกว่าฝากบอกสามเณรพามว่าพี่น้องอ่าโยมทางหนองปลาหมอ อ่ารับชมสามเณรพามอยู่นะครับ อ่าบอกให้แล้วนะครับผม เนนวัดอยู่หนองปลาหมอใช่ไหมเนนโอ้วัดอยู่วัดอยู่หนองปลาหมอ วัดอยู่หนองปลาหมอใช่ไหมเนนเนนบอกว่าแมน <laughs> แมนว่าอีสานเลยนะครับ ครับจุดนี้พี่น้องเราก็ เยอะนะครับไปเรื่อยๆนะครับ แกะน้ำได้นะครับพวงมาลัยนำไปไหว้พระนะครับ น้ำอยากได้เป็นน้ำมงคลแกะน้ำได้นะครับคุณคุณลุงวางนมได้เลยนะครับ อ่า คุณป้าบ้านโป่งบอกว่าดีใจจ้าอ่านเม้นป้าแล้วครับผมคุณป้า บางครั้งผมมองเห็นผมก็อ่านให้นะครับไม่ใช่ว่าเลือกอ่าน อ่านให้ทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งผมก็เดินด้วย อาจจะมองอาจจะมันจะผ่านก่อนก็มีครับเม้นผ่าน คุณลุงท่านมีน้ำแข็งมาถวายหลวงตานะครับก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ <laughs> สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน ยามเช้าๆนะครับวันนี้นะครับ พี่แม่บอกวันนี้วันหยุดดีใจ ได้ดูตั้มทั้งวันครับผมสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ พี่น้องนะครับ ทางนี้นะครับ อ่าบอกได้เลยว่าท่านนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ เมื่อคืนสวดมนต์ทำวัดเย็นก็นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ชมได้เลยครับ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เวลาถ่ายภาพออกมาก็ดู สวยงามนะครับ ก็อาจจะอ่านเม้นทันบ้างไม่ทันบ้างเนาะพี่น้องญาติธรรมเนาะ นะครับ
ครับเอาวางลงได้เลยครับดูเอาเลยครับน้ำศักดิ์สิทธิ์คนละขวดคนละขวดเนาะ
แกะเลยค่ะวางเลยค่ะท่านพอแล้ววางเลยนะคะ ขวดสองขวดแกะไปเป็นน้ำมนต์เลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยเก็บไปบูชานะคะ อันนี้ถวายใช่ไหมคะ ค่ะขวดสองขวดแกะไปเป็นน้ำมนต์นะคะ ขวดสองขวดแกะไปเป็นน้ำมนต์นะคะ
พี่น้อยบอกว่าขับรถได้ฟังเสียงก็อิ่มบุญแล้วครับผม
น้ำเก็บไปเป็นน้ำมนต์ค่ะน้ำตั้งนะคะ น้ำตั้งไว้เลยน้ำตั้งไว้เลยไม่ต้องเก็บ
สาธุสาธุครับผม
ขวดสองขวดแกะไปขวดสองขวดแกะไปเป็นน้ำมนต์นะคะ ขวดสองขวดแกะไปเป็นน้ำมนต์นะคะ ขวดสองขวดแกะไปเป็นน้ำมนต์นะคะ แกะไปเป็นน้ำมนต์นะคะ แกะไปเป็นน้ำมนต์นะคะ
อ่ะ ลุงท่านมีน้ำแข็งมา อ่ะหนึ่งกระสอบนะครับ
คนเยอะคนเยอะ
ก็สาธุอนุโมทนาบุญกับคุณลุงอีกท่านนะครับ ที่ท่านได้นำน้ำแข็งหนึ่งกระสอบมา ถวาย อ่าหลวงตานะครับอ่ะ ตรงนี้ด้วยนะพี่เด้อนมให้เด็กครับ อ่าถนนหมายเลขสองสามหกเก้านะครับ ครับตอนนี้ถนนหมายเลขสองสามหกเก้า แต่จะไปเลี้ยวตรงไหนอีกนะครับต้องให้พี่น้องติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆครับ บักท่านครับบักท่าน ครูบาไก่บอกว่าพุทธาครับนี่ พุทธาบ้านผมเรียกบักทันอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจนีนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ